ทหารใหม่ วันนี้กูจะมาขอคำคมหน่อย ขอคำคมแต่ละคำคมนะ คนหนึ่งมีหนึ่งคำคม
ครับ เครื่องแบบที่เปื้อนฝุ่น แต่ก็กอดอุ่นเหมือนกันครับ
ดีมาก เยี่ยม ผมครับ รักแร้ของเรา หลายคนของเขา
ฟังดูแปลกๆ แต่ก็ได้อยู่
ครับ ชีวิตก็คล้ายหนังสือ ถ้ามัวแต่ถือก็คงไม่รู้ความหมาย
เฉียบ
ครับ ความรู้สึกก็เหมือนต้นหญ้า เมื่อเขาไม่เห็นค่าก็ตัดทิ้ง
ออกไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง ออกไปเลยสองนิ้วโป้ง
อันอื่นผมไม่รู้ แต่ถ้ามีหมอผมนอนแน่ครับ
แรงผมเหลือเพราะมะเขือโรงเลี้ยง
กูขอบใจมากทหารใหม่ คำคมที่ได้วันนี้ ก็ได้เอาไปปรับใช้ แล้วก็เอาไปใช้ในรุ่นต่อๆ ไป ขอบคุณ